รถ SUV สภาพสวยผ่อนสบายๆแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ Nissan x-trail เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินเกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต airbag คู่ กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ได้เกียร์ออโต้ขับง่ายสุดๆเลยค่ะด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ กว้างเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวสุดๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ หลังกว้างสุดๆ มีแอร์ตอนหลังเย็นทั่วถึงค่ะ เบาะพับได้สะดวกสบายในการขนของมากๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ส่งแค่ ห้าพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะเป็นรถที่ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ด้านหลังเห็นไหมคะ กว้างสุดๆเลยค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี เอส ไอ นำหน้า เอส ไอ เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ